ហើយណែរងចាំមើលទៅនៅលទ្ធផល។
เนี่ยผมขอหนึ่งประเด็นก่อนเลยที่วันนี้ฮุนเซนพูดออกมาแล้วหลายสื่อเนี่ยแปลมาแล้วก็คือเรื่องกรณีว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยทิพย์ฮุนเซนบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยแกล้งป่วยทำเป็นหนาวทำเป็นใส่อุปกรณ์ใส่คอใส่แขนตอนถ่ายรูปแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ป่วยภาพวันที่บ้านจันทร์สองล่าภาพเนี้ยฮุนเซนบอกเนี่ยพอถึงเวลาถ่ายภาพปุ๊บต้องหยิบมาใส่ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าแกล้งป่วยนะเอาอาจารย์นิวก่อนบ้างฮะฮุนเซนออกมาแฉแบบนี้นี่ยิ่งเป็นการตอกย้ำเรื่องอาการป่วยของคุณทักษิณไหมเนี่ย
ก็ใช้คำพูดดรมัลลิกาเลยบอกเชิญคุณฮุนเซนบินเครื่องบินมามาเป็นพยานในศาลไทยไหมล่ะถูกไหมครับคุณกล้าไหมคุณกล้ามาไหมเพราะว่าวันนี้ถามว่าประชาชนคนไทยเนี่ยเรายังเชื่ออะไรคุณฮุนเซนได้อีกบ้าง
อ่า ครับ อืม
ถูกไหมครับวันแรกมาพูดเหมือนกับว่านี่คือเรื่องอธิปไตยต้องการจะให้ปลดกำลังแถมไปแอบอัดเสียงคลิปเสียงที่ผู้นำทั่วโลกเขาไม่ทำกันแล้ววันนี้มาพยายามจะสร้างเรื่องสร้างราวให้คนไทยแตกแยกเรื่องคุณทักษิณเนี่ยนะครับให้พิสูจน์กันในชั้นศาล
ครับ
พยานหลักฐานทางการแพทย์อะไรทางทีมทนายคุณทักษิณก็ชี้แจงไปศาลไทยจะเป็นผู้วินิจฉัยประเด็นกฎหมายไทย
อืม
คุณฮุนเซนวันนี้ผมคิดว่าท่านพูดขึ้นมาเพราะท่านมีการตั้งเป้าหมายทางการเมืองให้พวกเราแตกแยกกันก็อย่าไปเล่นตามเกมเขาครับ
ครับ
แต่ฉันเชื่อนะ
เชื่อคุณเซน
<laughs> นี่เรื่องนี้เชื่อสิเรื่องนี้เชื่อสิก็เขาเป็นคนเข้าพบอ่ะก็เหมือนกับคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอ่ะที่ไปเข้าพบอ่ะฉันก็เชื่อนะแต่เรื่องนี้คุณเซนไม่น่าจะโกหกนะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันเห็นได้ชัดเจนเนี่ยเห็นไหมพอถึงเวลาก็
อ่า ครับ อ่าอ่า ครับ อืม
กล้าสาบานไหมล่ะเขาพูดอยู่เขาพูดอยู่เขาท้าสาบานด้วยนะเพราะฉะนั้นส่วนเรื่องนี้เนี่ยฉันเชื่อนะอ่าเพราะอะไรเพราะว่าไม่เชื่อได้ยังไงอ่ะหมอก็พูดไปแล้วสรุปไปแล้วว่าไม่ได้ป่วย
อ่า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  ครับ อืม และอันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับคดีชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณไหมเนี่ย
มันเกี่ยวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องมีคนรวบรวมเอาไปยื่นให้กับศาลท่านส่วนศาลท่านจะเก็บไปเป็นพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือไม่อีนี่อีกเรื่องหนึ่งว่าเขาจะรับครับข้อมูลนี้หรือว่าเอาข้อมูลที่มีอยู่แล้วแต่คำถามก็คือว่า
อืม อืม อืม
มันเป็นการแทรกแซงภายในกิจการภายในประเทศเขาก็ไม่สามารถในการที่จะไปเอาฮุนเซนมาเป็นเป็นพยานได้หรอกแต่ข้อมูลเนี่ย
เออ ฮะ
มันบนโซเชียลมีเดียเนี่ย
ครับ
คนมีสิทธิ์เอาไปยื่นแนบ
อืม
ทนายของคนที่ไปร้องเนี่ยเขามีสิทธิ์เอาไปยื่นแนบ
ครับครับถามมุมกฎหมายอาจารย์นิดเดียวว่า
อ่า
ฮุนเซนบอกสมมติผมพร้อมเลยที่ไปเป็นพยานในศาลเนี่ยสมมติทำเป็นเล่นนะฮะเกิดเขาบินขึ้นมาจริงๆนะบินมาไทย มันมีสิทธิ์ไหมฮะทางกฎหมาย
คือถามว่าเขามีสิทธิ์บินมาไหมมีมีสิทธิ์ถามว่าเรามีสิทธิ์ที่จะไปดำเนินคดีกับเขาไหมอันนี้ก็ต้องพิจารณากฎหมายของประเทศเพราะผู้นำประเทศหรือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในทางรัฐบาลเนี่ยมีเอกสิทธิ์ความคุ้มกันเราจะไปรวบตัวเขามาสืบสวนสอบสวนเนี่ยอาจจะลำบากแต่ประเด็นคือคดีชั้นสิบสี่หรือคดีที่อยู่ในศาลฎีกาตอนนี้นะครับศาลใช้ระบบไต่สวนแล้วเราก็ทราบกันแล้ววันนี้ศาลท่านไต่สวนอย่างละเอียดท่านเรียก
อ่า อืม อ๋อ ครับ
หมอพยาบาลพัสดีผู้คุมราชทัณฑ์เพราะฉะนั้นพยานหลักฐานที่อยู่ในมือของศาลหรือศาลจะเรียกมาเนี่ยน่าจะเพียงพอแล้ว
ครับ
ผมมองว่าประเด็นของคุณฮุนเซนเนี่ยท่านจะพูดจริงไม่จริงเนี่ยให้ว่ากันไปตามพยานหลักฐานทางการแพทย์นะครับผมไม่ได้บอกคุณทักษิณป่วยหรือไม่ป่วยนะว่าไปตามพยานหลักฐานเลยแต่คนไทยจะต้องไม่เอาประเด็นที่คุณฮุนเซนพูดเนี่ยมาทำให้เราแตกแยกกันในยามที่เรากำลังพยายามจะ
อืม ครับ
ปกป้องป้องกันไม่ให้ทางกัมพูชาเข้ามาแทรกแซง
ตอน ตอนนี้คนไทยสามัคคีกันมากสามัคคีกันเชื่อโดยสนิทใจเลยว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วย
ว่า
แล้วก็ป่วยทิพย์ยิ่งฮุนเซนสำทับเนี่ยยิ่งมั่นใจเลยอ๋อ
อืม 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 ตกลงฮุนเซนนี่เชื่อเรื่องไหนได้บ้างเนี่ย
คือฮุนเซนเนี่ยก็ต้องเลือกที่จะเชื่อเรื่องใดและไม่เชื่อเรื่องใดแต่ขณะเดียวกันคุณดูสิว่าเรื่องที่คนไทยเขาเชื่อ
ครับ
สิ่งที่ฮุนเซนพูดวันนี้มีเรื่องไหนที่คนไทยไม่ได้รู้มาก่อนไหมก็รู้มาก่อนหมดอ่ะอย่างเช่นกรณีป่วยทิพย์เราก็พูดก่อนฮุนเซนพูดทีหลังด้วยเอออย่างเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยพวกเราก็รู้ก่อนและสองคดีแล้วด้วยนี่ฮุนเซนก็พูดทีหลังถ้าเกิดจะสำทับก็ตามนั้นและอีกอย่างหนึ่งกรณีฮุนเซนบอกว่าเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะมีเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเขาก็ฟังรายการคุณไงวิเคราะห์ทุกวันน่ะก็เขาดูรายการภาษาไทยนี่แหละเขาดูรายการคุณดูรายการคุณหนุ่มเขาติดรายการประเทศไทย
ไม่รู้ อ๋อ ฮะฮะฮะ ครับ อืม อ๋อทีวีไทยไปออนนู้นอ๋อดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ติดละครไทย ติดมาม่าไทย
subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ